สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกับช่องน้องรถเมล์สายจวดนะคะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ หน้าร้านทุเรียนเหมือนเก่าเหมือนเดิม ตอนนี้เมื่อกี้ได้รับโทรศัพท์กริ๊งกริ๊งกริ๊งมา มีคน นะคะ FC แฟนคลับนะคะ คุณลุงสุบินนะคะ ซื้อทุเรียนให้บอสนะคะ 2,000 บาทนะคะฝากไปให้บอสนะคะ เดี๋ยวนี้รถเมล์ก็กำลังชำแหละทุเรียน เลือกทุเรียนให้บอสตอนนี้ก็กำลังห่อแล้วค่ะ แกะแล้วก็ห่อให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่
บ่คันแบบว่า
เรากำลังห่ออีกแล้ว
ซื้อให้ไอ้โจนะ มันบ่ยาก
เฮล นี่โอ้เบิ่งทาแกะค่ะพี่น้อง เบิ่งทาปาดทุเรียน
โต๊ะหมุนเบิดแล้ว
โต๊ะแตกมาแล้ว ลูกใหญ่ๆเลยนะคะสวยๆเลยค่ะทุกคนเบิ่งคู่พี่น้อง ลูกใหญ่ๆงามๆ คู่งามๆปาดอันนี้หน่วยนี่ซื้อไปนี่คุ้มค่าเลยเด้เนี่ย คู่บักหลายค่ะพี่น้อง
แกะออกอยู่
โอ้ยแกะออกคือจะสวยนะ คู่บักใหญ่ หน่วยสักกำปั้นเนาะ เป็นตาแสบ หน่วยนี่โอ้ยงามค่ะ นี่นะคะ เราเอาใส่ถุงได้หลายลูกแล้วนะคะ ได้ประมาณก็ลูกเนี่ย1 2 3 4ได้5ลูกนะคะ 5ลูกไงค่ะ ลูกละประมาณ3 กิโลกว่า อันพวกนี้นะคะโลละ140 บาทนะคะโอ้ยเนื้องาม เนื้อเหลืองงามดีขนาด อันนี้เราจิ้มไปให้เฉยๆนะคะ เราแบบผ่ายังไม่เสร็จนะคะ เพิ่นบอกว่าให้แงะไปซื่อๆค่ะ
คนซื้อเพิ่นสั่ง
เดี๋ยวเขาก็สิได้เอากลับมาแกะอีกรอบเพราะว่า <laughs> ซอสิบอกว่าเอาไปแกะให้หน่อยค่ะ นี่บ้านงามดีๆค่ะแต่ละหน่วย ทุเรียนยังเหลืออยู่นะคะไปมา แวะมาแถวนี้ใกล้ๆผ่านไปผ่านมา หน้าโลตัสบ้านแพงนะคะแวะซื้อได้นะคะพี่น้อง โอ้ยหอมทุเรียนค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้120 บาทเนาะใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยหรือยังคะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปส่งค่ะบัดนี้ เราจะเอาไปส่งบอสกับซอนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลุงสุบินนะคะ อุดหนุนทุเรียนเราอีกแล้วนะคะ ผู้ใดอยากมาอุดหนุนก็ไกลๆก็มาได้ค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่ทันได้มีแบบส่งนะคะ เพราะว่าอันส่งทันได้ไปเอามาค่ะนี่มีแต่อันสุกนะคะ ไม่สามารถส่งได้นะคะ เพราะว่า มันสิเละ มันสิเป็นปลาร้าก่อน ปาดหน่วยนี้ก็สวยนี่ เออหน่วยนี้สวยๆเลย หน่วยนี้ก็ใหญ่ๆสวยๆ
เอาของพี่ก้าน่ะ600
หึ
ได้บักหลายหนึ่ง
ใช่ของพี่ก้าก็สวย600อ่ะ
ตักออกมาได้สองถาด
ได้สองกล่องใหญ่ คือของมี่ก็ได้สองกล่อง เบิ่งผู้พี่น้องเบิ่งผู้ ปาดผู้ไง
บ้านเพลงเปลี่ยนคำขวัญไหมนี่
คัดใส่ <laughs> เปลี่ยนคำขวัญว่าอะไร
เมือง แห่งการขายทุเรียน
<laughs> ทุเรียนเยอะมาก
ชมร้านขายทุเรียนมาเป็นชมนกเป็ดน้ำ
<laughs> นกเป็ดน้ำไม่มีให้ชมนะ ชมร้านขายทุเรียน
นกเป็ดน้ำไม่มี
ขี่มาข้างทางมีแต่ทุเรียน
1 2 3 4 5 6
<laughs> มีแต่ทุเรียน ขายแข่งกันพี่น้องขายทุเรียนนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งบอสนะคะ ตอนนี้เราแกะกันนะคะขออนุญาตไปแกะก่อนจ้า
คนแก่ต้องไปนำบ่น่ะ
บอกว่าเป็นหยัง ไปยังบ่พี่ว่าสิได้ไปอยู่ล่ะถ้าสิได้ไปนั่งแกะอยู่หั่น พี่น้องทุเรียนสวยๆเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลัง นี่มีคนมาซื้อทุเรียนอีกแล้ว เรากำลังจะไปส่งบอสนะคะ พี่เก๋มีคนมาซื้อทุเรียน ไปขายทุเรียนหน่อย มีคนมาซื้อทุเรียน ปามนาดไปไหน
แกไปไหนไม่รู้เมย์ไปเย็บมาลัยให้แกหน่อย
โอเคได้
นั่นน่ะ ก็ได้มาลัยของเรื่องพูดละพัน
ว่า
แจกส้มตำตอนเย็นเหรอ
ใช่ ไปหาวิกหาอะไรหน่อย เอ้ย
วิกน่ะมีอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งทุเรียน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  ให้บอส อุ๊บ ตอนนี้สิไปทางคุ้มโกโก้พี่น้อง ตอนนี้คุ้มโกกระเดา <laughs> คุ้มโกกระเดากำลังสิไปคุ้มโกโก้ ไปส่งทุเรียนก่อน ส่งทุเรียนให้บอสนะคะ ทุเรียนเรากำลัง จะไปส่งถึงมือบอสนะคะ วันนี้เรากลับมากับสาวเก๋ นะคะ เอาถือก็บอกไป
แต่งตัวบ่แม่นพวงบ่
ฮะ
เราว่าสิผู้หนึงแต่งตัวเป็นผู้ชายด้วยล่ะ
บอก
ก็เป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวพอดี
อืม
ไปตำบักหุ่ง แต่ง
อืม
วิ่งโน่นอยู่หัน
ได้ได้ได้ เออเอาอีกกันเอาอีกสันโนดเป็นใส่มาใส่แหม
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวพอดี
อืม ผู้หนึ่งก็ใส่วิกเหย้าไง
บ่แม่น มีผู้ชายผู้หนึงที่ต้องใส่สูทแล้วว่า เขาเสียสูทให้เขาใส่
อืม เลยต้องบอกถึงโปรเจกต์แรก ไม่จะ
เอาอันซุ่มที่เราฝากไปเกียร์ว่าเกียร์น้ำรถ เราสิฝากไปเกียร์อยู่ดอก เกียร์ใส่กล่องน้ำกัน รถพยาบาล
เออใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไร ยาวา
ใช่ หมดนี่เลย
ฮะ
ไปกรีดมาให้แล้ว
อะไรเมื่อวานล่ะ
อันเมื่อวานยังไม่กิน
ก็กรีดมาแช่ตู้เย็น
เอาบอส มีคนมารถเมย์ พร้อมกับทุเรียนกับโอ้1 2 3 4 5 6
จะบอกนะว่ามีคนซื้อให้อ่ะ
ใช่ค่ะ คุณลุงสุบินซื้อให้
ป้าขอบคุณป๋าสุบินอีกแล้ว10
บาท
โลเหรอ
ไม่ค่ะ
กิโลแล้ววันนี้
อันนี้อยู่
15
ป้า
อันนี้
วันนี้ไม่ใช่ 14
ขอบคุณป๋าสุบิน
กลับไป
เออวันนี้ไม่ใช่10วันนี้15 กิโล
ขอบคุณป๋าสุบินนะครับเดี๋ยวเขามาแบ่งกันกินเหมือนกัน นะครับว่าไม่ถึงว่ากิน
อันไหนกินมาอื่นยังไง
นุ่มจูผู้เดียวเดียวกันเดี๋ยวแบ่งปันคนในโดมเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับยายโหนกยายหนุ่ยยายแหลมยายลี่
ซุ่มนั่น
ทีมงานผู้เอต่างๆขอให้รวยขอให้รวยอยู่ดีมีแห้งนี่แหละเขาเรียกว่าการ
ยังอยู่
ปันสุขไง นี่แหละครับ
เดี๋ยวไม่พ่อ
แม่นการปันสุขกัน
อันนั้นลูก
อันนี้จะให้ไปแกะใช่ไหมคะ
ไม่มันเอาเก็บไว้ให้ไปแกะอันนี้ยังไม่สุกลูกหนึ่งนะ
อ๋อ อันนี้ล่ะ
อันไหนสุกแล้วก็ไว้นี่เลย
โอเคค่ะ
แกะเสร็จแล้วไม่ใช่ประมาณเสร็จ
กรีดเรียบร้อย
ใช่
เรียบร้อยโอเค
กินให้แล้ว
แกใส่กระโปรง
แกะ
โอเค
เอาใส่โฟม
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่
คุณใช่ค่ะ
สุบิน ครับป๋าสุบิน
ฝากให้บอส ให้บอสกินเพราะให้บอสอ้วนๆ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ไหนฟังอันไหนฟัง
ไม่มีปัง
ขอบคุณป๋าสุบินเดอร์อยู่ดีไม่แห้งครับ
คุณเออย่ากินเยอะนะ
โอ้
ปังไม่ไหวเลย
เดี๋ยวคุณเอจะออกไปเอาอยู่ให้แม่ปิยพรไง
คุณเอ อ๋อ
ตอนเย็นดีกว่าเนาะถ้างั้นอ่ะให้มันเคลียร์ตรงนี้ก่อน
<laughs> ทำไมไม่เอาตั้งแต่เมื่อวาน
อย่าเอ้าก็เมื่อวานมันสุกเด้น้องเมย์อยากได้แบบไม่สุกไง
อืมเอาเคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อนค่อยไปนะคะ
เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน
อืม ไปแล้วค่ะ
กล่องลำเพลินปันสุกเปิดมารอยยิ้ม
อ๋ อ
โอเคขอบคุณค่ะ
น้องลำเพลินไปไหน
น้องลำเพลินอยู่ฝั่งนู้นเด้
กองเสด็จเปิดแล้วยิ้ม
กล่องเสดิร์ดเปิดรอยยิ้ม เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแกะให้นะคะ โอ้ดัก ไปค่ะ โอ้ย เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจของเรา ตอนนี้เราจะกลับไปขายทุเรียนกันอีกรอบ ถ้าเบิ่งรอติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวจะไปแต่งตัวให้ป้าอำนาจป้าอำนาจบอกว่า ป้าอำนาจสิลงแข่งของแม่สุภาพมันแรงแล้วแม่ก็สิเป็นคอสตูมเป็นเบื้องหลังให้ป้าอำนาจนะคะ พี่น้องกันค่ะติดตามค่ะเบิ่งสำหรับคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องรถเมล์สายจวดนะคะ พี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะ